อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับเกม Minecraft นะครับ ก็จะมา <coughs> จะมาทำอะไรก็ได้นะครับ กับเซิร์ฟนี้นะครับ ก็เมื่อกี้เผลอลบคลิปที่ผมอัดไปนะครับ ก็ไม่รู้สินะครับ เผลอลบคลิปที่อัดนะครับคลิปหายนะ สุกี้สุกี้วายสุกี้สุกี้วายวาย <coughs> โอเค ตอนนี้ได้เวลา ชื่อ T A M E ผู้เหี้ย E หนึ่ง เปิดเกมโหมด เลย ช็อกกี้ช็อกกี้ช็อกกี้โอเค ใช้ดาบเพชรฮะครับอะไรครับขออะไรครับขออะไรครับ <coughs> ใช้ดาบไดมอนด์ธรรมดานะ ครับ แอปพลับ ปิด อือฮึใช้วิธีการ อืมติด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  โอเค ใช่ เปิดโหมด เก <coughs> เกมโหมดศูนย์ เกมโหมดศูนย์ มาใครจะสู้กับกู <coughs> มาสิมา มาสิมาฆ่าผม จบละ